สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัตติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันอังคารนะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่วันนี้ชอบอยู่2คู่นะครับเป็นฟุตบอลอังกฤษทั้ง2คู่นะครับคู่แรกเป็นฟุตบอล FA คัพรอบ5นะครับระหว่างคริสตัลพาเลซเจอกับสโต๊กนะครับพาเลซเองนั้นเกมนัดล่าสุดทำได้แค่เสมอเบอร์ลี่ทีมหนีตาย1-1นะครับก่อนหน้านั้นก็บุกไปถล่มวัตฟอร์ด 4-1 นะครับส่วนสโต๊กเองนะครับเกมนัดล่าสุดพวกเขาแพ้บอร์นมัธ 1-2 นะครับก็ทำให้เป็น ความพ่ายแพ้2เกมติดต่อกันแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้ลูตันด้วยสกอร์เดียวกันนะครับวันนี้คริสตัลพาเลซได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแต่ว่าพาทริกเบว่านะครับกุนซือใหญ่นะครับชาวฝรั่งเศสน่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายตำแหน่งนะครับวันนี้3ตัวรุกเป็นจอร์แดนอายิวนะครับใช้ชองมาเตต้ายืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนตัวริมเส้นอีกฝั่งหนึ่งเป็นเอเบลิซี่เอเซ่นะครับในขณะที่สโต๊กซิตี้เองนะครับวันนี้ไม่มีแบ็กซ้ายตัวเก่งนะครับก็คือมอร์แกนฟ็อกที่ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับวันนี้คู่หน้าเป็นจอชมายาแล้วก็นิกพาวคู่นี้ชอบพาเลตมากกว่านะครับแม้ว่าจะปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเยอะก็ตามแต่วันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับน่าจะใส่แนวรุกแล้วก็ทีมเวิร์กที่เฉียบคมกว่านะครับบทเอาชนะสโต๊กทีมจากแชมเปี้ยนชิพไปได้นะครับวันนี้เชียร์คริสตัลพาเลซนะครับอีกคู่หนึ่งเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมนัดตกค้างนะครับระหว่างเบอร์ลี่เจอกับ เลสเตอร์นะครับก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญของเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่นั้นฟอร์มช่วงหลังดีมากนะครับ4นัดหลังสุด ชนะ3นะครับแล้วก็ เสมอ1นะครับเกมนัดล่าสุดนี้พวกเขาไปเยือนพาเลซแล้วก็เสมอ 1-1 ก่อนหน้านั้นก็ชนะไบรตันชนะสเปอร์มานะครับก็ถือว่าเบอร์ลี่เริ่มกลับมาเล่นดีแล้วก็อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับวันนี้เจอกับเลสเตอร์นะครับซึ่งก็ยังพิการนะครับยังมีนักเตะเจ็บหลายคนนะครับสภาพทีมนั้นเลสเตอร์ดูเป็นรองนะครับวันนี้พวกจอห์นนี่อีแวนเวลลี่โฟฟาน่าทิโมธีคาสตานเย่นะครับเจมส์จัสตินเจมี่วาร์ดี้นะครับเจ็บทั้งหมดนะครับวันนี้3ตัวรุกก็จะเป็นพวกอเดโมล่าลุกแมนเจมส์แมดิสันแอชลีย์บาร์นนะครับโดยมีพัสสันดาก้า ยืนเป็นหน้าตัวเป้านะครับขณะที่เบอร์ลี่เองนะครับคู่หน้าวันนี้เป็นมักเวลกอเน่กับวูดเวกฮอสนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ใช้เวกฮอสจับคู่กับเจลูดิเกวสมาตลอดนะครับวันนี้ใช้มักเวลกอเน่มาจับคู่กับเวกฮอสนะครับคู่นี้สูสีออกได้ทุกหน้านะครับแน่นอนสภาพความสดผมว่าเบอร์ลี่ดีกว่านะครับเนื่องจากเลสเตอร์นั้นเพิ่งเล่นฟุตบอลยุโรปมานะครับวันนี้กับเรทที่เปิดมาให้เลสเตอร์เป็นต่อปปลบน้ำเชียร์เบอร์ลี่ครับผมว่าเจ้าถิ่นสู้ได้แล้วก็ต้องการแต้มหนีตายด้วยไม่ใช่เพียงแค่หน้าเสมอเท่านั้นเบอร์ลี่มีลุ้นถึงหน้าเก็บชัยชนะได้เลยนะครับวันนี้เชียร์เบอร์ลี่ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ